สวัสดีจ้าทุกคนที่เข้ามารับชมเบิ่งคลิปนำป้าแอ๋วคนเลี้ยงหมูจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลจ้ะทุกคนจ้า สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะจะพามาเบิ่งเนาะจ้ะไอ้ลูกหมูน้อยเนาะอันนี้ที่เห็นในคลิปนี่ก็คือลุงเรากำลังเตรียมคอกจ้ะ เตรียมคอกอนุบาลหมูน้อยเพราะว่าตอนนี้บ่ได้จับเข้าคอกอยู่ยังปล่อยเป็นอิสระแล่นเล่นไปทั่วสวนยางอยู่ การเฮ็ดคอกหมูน้อยเนาะจ้ะ ต้องเฮ็ดให้มิดชิดจักหน่อยเนาะ เพราะว่าช่วงสองสองสามวันแรกนี่เพิ่นจะ มีอาการกระวนกระวายอยากออกจากคอกอยากไปหาแม่เนาะจ้ะ สิมีอาการร้องเด้ ร้องในกลางคืนร้องอยากออกจากคอก อ่าช่วงระยะปรับตัวก็จะเป็นอาการแบบนี้อยู่ประมาณ สามถึงสี่ วันเนาะก็จะหายจ้ะ กลางคืนก็ต้องเอาอาหารมาให้กินเด้จ้ะช่วงอนุบาลที่แรกๆกันนะ สองสามวันแรกนี่ เพราะว่าเพิ่นอยากออกไปข้างนอกอยากไปกินนมแม่ ลุงเรากำลังเตรียมคอกอยู่ เดี๋ยวไปเอาจะพาไปเบิ่งนี่ละจ้ะรุ่นนี้ อายุสองเดือนแล้วนะนี่ ยังบ่ได้เอาเข้าคอกอยู่ นี่จ้ะ ลูกหมูป่าผสมเหมยซานเนาะจ้ะจะออกสีดำ เป็นหมูดำ แต่ว่าเป็นลูกผสมหมูป่า จะอายุสองเดือนจ้ะ สำหรับ เอฟ ซี เนาะจ้ะที่ว่าทางจังหวัดลำพูนเนาะเพิ่นก็สนใจอยากได้ลูกหมูดำนำไปเอาไปเลี้ยง เพราะว่าสายพันธุ์อยู่นี่นั้นจะให้ลูกหมูดกเนาะ เป็นสายพันธุ์แบบว่า เป็นแม่หมูที่ให้ลูกดกเนาะ หมูป่าผสมเหมยซานนี่จ้ะ สีดำ ผู้ใดสนใจอยากได้ อ่าหมูไปเลี้ยงเนาะสำหรับทุนบ่หลายก็ซื้อตัวน้อยๆไปเลี้ยงก่อนก็ได้จ้ะทุกคนจ้ะ ซื้อตัวเล็กไปเลี้ยงก่อนเลี้ยงให้มันโตอายุ เจ็ดถึงแปด เดือนเนาะ อันเหมาะเหมาะกับผสมพันธุ์น่ะนะ ตามวัยของเขาน่ะนะหมูนั่น อายุ เจ็ดถึงแปด เดือนนี่คือพร้อมผสมพันธุ์ ผสมพันธุ์ได้ นี่จ้ะ มีหลายสีเด้ ของอยู่ฟาร์มป้าแอ๋วนี่จะแบบว่า มีลูกผสมมันสามสายก็มี ถ้าผสมดูลอกน้ำนั่นจะออกสีน้ำตาล นี่ก็ลายปลา สีดำ แล้วก็ ลายแตงไทยสีขาวลายจุดจังสีนะจ๊ะมีหลายสี อันนี้ก็จะออกสีน้ำตาล เป็นลายปลาแต่สีน้ำตาล นี่แหละจ้ะหมูดำ ตัวเมีย มีตัวเมียตัวผู้ อายุสองเดือนสองเดือนกว่า มีหลายของนะจ๊ะอยู่นำกันนี่หลายแม่ ที่ปล่อยๆแล่นเล่นอยู่นี่ประมาณสามสิบกว่าโตเนาะจ้ะ บ่ทันได้เอาเข้าคอกอยู่ ช่วงนี้อากาศร้อนเนาะจ้ะ ก็มาเฮ็ดอ่างน้ำน้อยน้อยให้เพิ่นเล่น ลูกหมูเลี้ยงปล่อยแบบนี้เนาะจ้ะ โต โตไวเด้จ้ะเพื่อนๆจ้ะ ใหญ่เร็ว กินอาหารแล้วก็แล่นเล่นออกกำลังกาย ตอนนี้อั่นบ่กินอันนั้นนะ ไปหาเลาะกินอั่นสวนมะม่วงหิมพานต์นั่นนะ กินหน่วยบักม่วงสุกยามมันหล่นลงมานั่น เพราะว่าป้าแอ๋วปลูกมะม่วงหิมพานต์ไว้หั้นนะ เพิ่นก็พากันไปหาเลาะกิน ตื่นเช้ามาก็ไปแล้ว อันนี้ก็เป็นตัวเมียจ้ะนี่ แต่ว่าเป็นลายแตงไทยสี สีขาวเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงก็อากาศก็ร้อนแหน่ กินเก่งจ้ะนี่ กินได้ทั้งวัน เห็นป้าแอ๋วมาก็พากันมาชุมนุมอยากกินอาหาร นึกว่าเอาอาหารมาให้กิน อันนี้ก็ตัวเมียเด้อจ้ะนี่ ผสมกับดูหลอกมันจะออกสีน้ำตาล หาเลาะเล่น เลี้ยงง่ายจ้ะ หมูสายพันธุ์นี้เลี้ยงง่าย บ่ค่อยเจ็บป่วยเดะป้าแอ๋วเลี้ยงมานี่ สุขภาพดีอยู่ ลูกหมูน้อย แข็งแรงทุกโต นี่จ้ะ หมูดำ หมูดำ ลูกผสม ป่ากับเหมยซานนี่ สีดำจ้ะ เอฟ ซี ทางจังหวัดลำพูน ไปเบิ่งในคลิปเด้อ ป้าแอ๋วลงคลิปให้เบิ่งนะ เพิ่นสนใจอยากได้ลูกหมูนำป้าแอ๋วไปเลี้ยงเนาะจ้ะ อยู่จังหวัดลำพูนพู้นเด้จ้ะเพื่อนๆจ้ะ เพิ่นว่าจะเดินทางมาหาป้าแอ๋วอยู่อุบลราชธานี โอ้ย ระยะทางแบบว่าไกลคัก แต่ว่าเลาอยากได้ลูกหมูอยู่นำป้า เลาว่าเลาสิมาเอา เนี่ยจ้ะ เวลากินอาหารของเพิ่นน่ะ มารออยากกินอาหาร ช่วงนี้ป้าแอ๋วก็ให้กินอาหารเม็ดกระสอบเนาะจ้ะ โปรตีนยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะช่วงนี้ ลูกหมูน้อยพวกนี้เขากำลังเจริญเติบโต จะเป็นช่วงระยะที่แบบว่าหยุดนมแม่